สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่หาดแหลมสิงห์แล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ดูคลื่นของทะเลนะครับ บรรยากาศรอบข้างนะครับ สมัยโควิดไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่นะครับ อากาศดีๆแต่เหมือนจะมีฝนนะครับฝนตกเม็ดๆนะครับ แต่ลมมาแรงวันนี้ครับ ปกติถ้าไม่ใช่สมัยโควิดเนี่ยก็จะมีคนเยอะ แต่วันนี้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับ หาดแหลมสิงห์เนี่ยครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ภาคตะวันออกของประเทศไทยนั่นเองนะครับ คลื่นทะเล อากาศดีดี โอเคนะครับทุกคนขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ